สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่องคนล่าฝันในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางเลขคำนวณของหวยลาวนะครับ ซึ่งได้นำแนวทางมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามได้รับชมนะครับสำหรับเลขคำนวณก็เป็นหวยลาวในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ที่ถึงนี้นะครับ ซึ่งก็ได้คิดค้นสูตรการคำนวณมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับสำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเด่นหลัก 0 และหลัก 1 นะครับ ในตารางตัวเลขก็เข้าไปที่ 01 นะครับสำหรับทางช่อง YouTube คนล่าฝันนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็มาจากผลการคำนวณที่ทางช่อง YouTube คนล่าฝันได้คิดค้นขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยลาวที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับสำหรับสถิติผลหวยลาวก็มีดังนี้นะครับ 21 ธันวาคม 63 ออก 20836 23 ธันวาคม 63 ออกทดแทนออก 56216 24 ธันวาคม 63 ออก 02096 28 ธันวาคม 63 ออก 13880 นะครับ ในวันที่ 30 ธันวาคม 63 ออก 24301 ก็มาเข้าทั้งเด่นหลัก 0 และ 1 นะครับ ส่วนในวันที่ 31 ธันวาคม 63 ก็รอผลออกนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการถ่ายทำคลิปวิดีโอในช่วงเช้านะครับ ซึ่งผลรางวัลก็จะออกในช่วงเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ หรือ 20 นาฬิกา ก็มารอลุ้นผลนะครับว่าตัวเลขจะเป็นไปตามผลการคำนวณนี้หรือไม่นะครับสำหรับทางช่อง YouTube คนล่าฝันนั้นก็ เน้นที่เลขเด่นเลขหลักนะครับท่านผู้ชมก็สามารถนำตัวเลข ไปลุ้นรางวัลโดยการนำไปใช้ในการวิ่งหรือรูท19 ประตูนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube คนล่าฝันก็ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางนะครับ ผลการคำนวณหวยลาวในวันที่ 31 ธันวาคม 63 เด่นสุดให้ไปที่หลัก 4 เด่นรองให้ไปที่หลัก 5 เด่นน้อยที่สุดก็ให้ไปที่หลัก 1 นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับตัวเลขการคำนวณหวยลาวในวันที่ 31 ธันวาคม 63 นะครับ ตารางตัวเลขหวยลาวก็มีเลขเด่นคือ 4 1 5 นะครับ ส่วนเลขประกบเป็นคู่ชุดก็จะมี 6 2 0 8 นะครับในการจับเป็นคู่ชุดผสม ในชุด 2 ตัว 3 ตัวหรือ 4 ตัวของหวยลาวนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถนำไปจับเป็นคู่ชุดตัวเลขชุด 2 ตัวได้เองนะครับซึ่งทางช่อง YouTube คนล่าฝัน ในบางครั้งก็จับไม่เข้านะครับส่วนมากก็จะมาเลขเด่นบ่อยครั้ง ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับตารางตัวเลขกำลังวันและตัวเลขชุดคำนวณ ซึ่งเอามาผสมตัวเลขกันนะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ต่อไปก็ไปรับชมชุดตัวเลขชุด 2 ตัวที่ทางช่อง YouTube คนล่าฝันได้ จับเป็นคู่ชุด 2 ตัวในวันที่ 31 ธันวาคม 63 นะครับ สำหรับตัวเลขในหลักเด่นเลข 4 ก็จะมี 4 ชุดนะครับ ก็คือ 48 45 42 46 ชุดที่ตัวเลขที่คาดการณ์ว่าน่าจะมาก็ ให้ไว้คู่ชุด 45 และ 46 นะครับ ต่อไปก็รับชมตัวเลขในชุดเด่นรองนะครับสำหรับตัวเลขหวยลาวในวันที่ 31 ธันวาคม 63 ชุดเด่นรองก็คือหลัก 5 นะครับ มี 56 58 51 สำหรับตัวเลขที่เด่นมากที่สุดในหลัก 5 ก็ให้ไว้ที่ ชุด 56 นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับตัวเลขเด่นรองในหลักหนึ่งมีดังนี้นะครับ มี 14 18 16 นะครับ ก็เป็นตัวเลขชุดเด่นรองในหลักหนึ่ง สำหรับตัวเลขก็คัดออกมาให้เหลือน้อยตัวมากที่สุดนะครับในการจับเป็นคู่ชุด สำหรับตัวเลขเด่นในหลักหนึ่ง ที่เด่นมากที่สุดก็ให้ไว้ที่ 14 นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งทางช่อง YouTube คนล่าฝันนั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับหวยลาวชุด 3 ตัวก็จะมี 4 ชุดดังนี้ ชุดที่ 1 451 ชุดที่ 2 815 ชุดที่ 3 816 ชุดที่ 4 458 ชุดตัวเลขที่เด่นมากที่สุดในชุด 3 ตัวก็คือ 815 และ 816 นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับคู่ชุด 4 ตัวหวยลาว ในวันที่ 31 ธันวาคม 63 มี 8451 0815 5816 6458 สำหรับตัวเลขที่คาดการณ์ว่าน่าจะมามากที่สุดก็ให้ไว้ที่ 0815 และ 5816 นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ในการลงเป็นคลิปวิดีโอของหวยลาวนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับทุกๆคน